สวัสดีครับ เทวสถานปางแขกตั้งอยู่ระหว่างพระนารายณ์ราชิเวศกับบ้านหลวงกับราชทูตนะครับ ไม่ห่างจากพระปรางสามยอดมากนัก เดิมเป็นสถานณสถานในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูประกอบด้วย ปราสาทก่ออิฐสามองค์ตั้งเรียงกันในแนวเหนือใต้ ปราสาทองค์กลางขนาดใหญ่สุดขนาดข้างด้วยปราสาทขนาดเล็กสององค์นะครับ ปราสาททั้งสามมีประตูเข้าออกทางด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ที่สามด้านเป็นประตูหลอกปางแขกกำหนด อายุอยู่ในราวพุทธ ศตวรรษที่สิบห้าด้วย มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมคล้ายปราสาทในศิลปะเขมร ในพุทธศตวรรษที่สิบห้านะครับ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้มีกะได้มีการบูรณะปางแขกสร้างวิหารหน้าปราสาทองค์กลาง ซึ่งมีประตูทางเข้าแบบโค้งแหลมและถังเก็บน้ำอยู่ทางด้านใต้ของปราสาทต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสี่ และพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ กรมศิลปากร ได้ทำการขุดแต่งและบูรณะปางแขกอีกครั้งหนึ่ง นับว่าปางแขกเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีครับ
ครับสำหรับปางแขกนะครับ จะมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ในกลางๆเดือนเมษายนนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ